คือฉันจะ balance ตัวฉันเองแบบเนี้ย ฉันเงียบ ฉันก็แค่อยู่กับตัวเองป่ะ ก็ไม่ได้ทำอะไรใครอ่ะ แต่ก็ขี้เกียจที่จะพูดอะไรเยอะๆ เพราะเป็นคนที่ ไม่ชอบสุงสิงกับใคร ใช้พลังงานปรับ balance ตัวเอง ชีวิตตัวเองให้ดี แต่เรื่องอื่นเนี่ย บางครั้งเขา เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเข้าถึงยาก ไพ่ The World เขามองว่า ตัวของเขาเองอ่ะ มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เขายังจะต้องทำ The World เนี่ย เขาอาจจะวางแผนเอาไว้ในชีวิตว่าเขาอยากที่จะมีเงินเก็บ อยากทำงานให้ดีอยู่ในจุดที่โอเคมากๆ เพื่อจะทำให้ ชีวิตของเขามีความมั่นคง รวมแม้กระทั่งเนี่ยไพ่10ถ้วยอ่ะ ถ้าเกิด มีครอบครัวใช่ไหม มันก็จะต้องมีเรื่องการเงินที่ดี จะเป็นเงินหมุนแบบ2เหรียญอย่างเงี้ยไม่ได้ วันต่อวัน <laughs> หรือว่า 1-2 ปีเนี้ยดี แต่ว่าต่อไปในอนาคตยังไม่รู้เลยว่ามันจะมั่นคงหรือเปล่า เขากลัวว่าการที่ถ้าตัวเขาไม่มั่นคง แล้วจะเอาใครเข้ามาในชีวิตน่ะ มันดูว่าเสี่ยงเกินไป แล้วเหมือนกับคนที่ ไม่พร้อมอ่ะ และอยากที่จะมีความรัก นั่นแสดงว่าเป็นคนที่มองการไกลแล้วก็ไกลมาก แต่เรื่องปัจจุบันไม่ค่อยได้มองสักเท่าไหร่ <laughs> น่าจะเป็นแบบนั้นนะ แต่ไพ่ The World เนี่ย ก็ต้องบอกแหละว่าการที่คุณและเขาได้มาเจอกันน่ะ มันก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอยู่แล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลน่ะเขารับรู้ แล้วก็มันเป็นการเวียนมาบรรจบกันอีกครั้งหนึ่งระหว่างคุณกับเขา ด้วยไพ่ของ The Lover เนี่ย มันเหมือนกับมีความเป็นคู่ซึ่งกันและกัน แต่มันยังมีในเรื่องราวของอุปสรรคนะ อาจจะเคยสัญญากัน เกิดชาติหน้าฉันใดเราได้มาเจอกันอีกนะ เราได้มารักกันอีก แต่ทีนี้ในเรื่องของชีวิตจริงอ่ะ มันจะต้องมีอุปสรรคอยู่แล้วแหละ มันไม่ใช่ว่าเจอกันปุ๊บรักกันได้เลย ยิ่งสมัยนี้ มันจะต้องอาศัยเงิน เงินคือปัจจัยสำคัญนะคะ ต่อให้ว่ารักกันขนาดไหนความมั่นคงจะต้องมาก่อน ไม่งั้นความสัมพันธ์น่ะ มันจะต้องมีปัญหา ไม่ช้าก็เร็ว แรกๆก็น้ำต้มผักก็ว่าหวาน สมัยนี้มันไม่หวานแล้วนะ มันจะต้องมีหลายๆรสชาติ <laughs> ให้ได้ลิ้มลอง และตัวของเขาก็เป็นคนที่โคตรนิ่งเลย ไม่รู้จะนิ่งไปถึงไหน ไม่ชอบสื่อสาร ไม่ชอบอธิบาย รู้เองคนเดียว แต่ทีนี้มันไม่ได้ไง การจะเป็นความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน มันจะต้องพูดคุยกัน สื่อสารกันนะ ต่อมามาดูคุณ 9ไม้ Seven of Coin หรือ7เหรียญ ควีนถือดาบ Judgment 1ถ้วย ก็บ่งบอกได้ว่าณตอนนี้ตัวของคุณน่ะเป็นคนที่พูดจาตรงๆแล้วก็ชัดเจนเป็นคนที่เอาจริงเอาจังกับชีวิตถ้าอะไรจะใช่ก็ใช่ถ้าไม่ใช่ก็จะไม่ฝืนแล้วก็จะพยายามยอมรับ แต่ตัวคุณก็ดีนะมีจุดยืนคือจะไม่ได้เอาเรื่องความรักเป็นที่ตั้งว่าเอาพอความรักมีปัญหาผ่านทำงานก็ไม่มีสมาธิก็ไม่ถึงกับขนาดนั้นมันก็มีคิดบ้างแต่ว่าไม่ใช่จะทำให้เป้าหมายของตัวเองอ่ะจะต้องหยุด เขามาแล้วเขาคุยแล้วเราถึงจะมีกำลังใจทำงานหรือมันก็เปล่าแต่คุณกำลังมองถึงความเป็นไปได้แล้วในช่วงเวลาเนี้ยเฮ้ยแบบ ถ้ามันเป็นแบบเนี้ยการเงียบแบบเนี้ยมันไม่ได้ส่งผลดีต่อเราเราจะต้องกลับมาย้อนที่ตัวเราเองแล้วว่าเราควรจะต้องโฟกัสเรื่องอะไรเป็นสำคัญถ้าความรักมันดีมันจะต้องเอื้อต่อเรามันไม่ใช่ว่าทำให้ชีวิตของเรามีปัญหาหรือทำให้เราจะต้องมาสะดุดแล้วก็หยุดอยู่แค่เพียงเมื่อไหร่เขาจะกลับมาเขาหายไปไหนเขาเป็นอะไรเขาเป็นบ้าหรือเปล่ารักษาแล้วหรือยัง กินยาครบไหมทุกมื้ออะไรอย่างเงี้ยมันไม่น่าจะใช่ ด้วยไพ่Judgment นะคะแล้วก็ไพ่หนึ่งถ้วยเนี่ยบ่งบอกได้ว่า มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญในฝั่งเขาก็เกิดไพ่ The World เนี่ยมันเป็นไพ่ใหญ่นะ major ใหญ่แล้วก็ major หลัก ซึ่งมันบ่งบอกในเรื่องราวของจิตวิญญาณในเรื่องราวของความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญมันเป็นเรื่องของ บุญและกรรมการได้มาเจอกันการเวียนมาบรรจบการได้ร่วมชีวิตกันมาแล้วและก็ได้มาต่อแต่ไม่รู้ว่ามันจะต่อกันได้สำเร็จหรือเปล่ามันเป็นเรื่องของอนาคตต่อให้ความสัมพันธ์น่ะไพ่จะบอกว่าเป็นคู่กันจากอดีตชาติหรืออะไรก็แล้วแต่ให้เรามองแค่เพียง background ว่าทำไมเราและเขาถึงได้มาเจอกันแต่ไม่ใช่ให้เราไปยึดติดว่าอ๋อเขาเป็นคู่เรายังไงเราก็ต้องได้ลงเอยกับเขาแล้วก็รอแค่เขามันแลว่าตัดโอกาสตัวเองเกินไป ให้ดูณปัจจุบันนะคะ อนาคตยังมาไม่ถึงปล่อยไปก่อนปัจจุบันดำเนินไปทำอะไรทำไป อดีตไม่รู้หรอกไพ่บอกตามนั้นก็ยึดแค่ตามนั้นพอว่าได้มาเจอกันเพราะเราเคยสัมพันธ์กันแค่นั้นพอ ดูปัจจุบันถ้าเขาดีเดี๋ยวค่อยว่ากันณตอนนี้ คุณมองว่าเขาเงียบ เขาไม่ค่อยสื่อสาร คุณก็อยู่ของคุณในรูปแบบของ การรักตัวเองแล้วก็ชัดเจนว่าไม่สื่อสารก็ไม่สื่อสารสิ เพราะคุณก็มีอะไรต้องทำอีกเยอะด้วยเช่นกัน ขอดูหน่อยว่า สถานการณ์ต่อไปจะเป็นยังไง Temperance The Hermit 6 ดาบ The Hangman 10 ดาบ ตัวเขามีปัญหาอยู่นะคะ หลังเขายอก หลังเขาหัก เขากำลังโดนฝังเข็มอยู่เหรอ ไม่ใช่ เขาน่าที่จะ ประสบปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่ง ไม่สุขภาพก็ในเรื่องราวของ ตัวของเขาเองอะที่กำลังใช้ความคิด อยู่ The Hermit แก้ไขสถานการณ์ด้วยตัวของตัวเอง อารมณ์แบบอยู่ในถ้ำอะจะรอจนกว่าสถานการณ์ดีขึ้น แล้วก็ค่อยที่จะ กลับมา ซึ่งจริงๆมันไม่น่าจะใช่ มันเป็นในลักษณะที่ว่า มันจะต้องมีการสื่อสารกัน แต่ตัวของเขาอะเลือกที่จะนิ่งใส่คุณ เราจะดูว่าการนิ่งใส่คุณเนี่ย เขาจะทำไปได้นานขนาดไหนนะ The Sun แล้วก็ Chariot 8 ถ้วย 4 ไม้ Ten of Coin หรือ 10 เหรียญ คิดว่าการหายไปของเขาเนี่ย บางคนก็จะมี 8 วัน 8 สัปดาห์ ถ้า 8 เดือนนี่แยกย้ายมา ไม่น่าจะถึงขนาดนั้น การไปของเขาอะ มันแค่ระยะหนึ่ง เดี๋ยวเขาจะกลับมา เพราะอะไร เพราะเขายังมองถึงภาพของความเป็นไปได้ว่าเขายังต้องการคุณอยู่ในชีวิตแบบเป็นครอบครัวแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นเขาต้องการความมั่นคงใช่ไหม แต่ความมั่นคงนั้นน่ะ เขาจะไปแก้ไขแล้วก็ ทำให้มันสำเร็จ และถ้ากลับมาแล้วไม่มีคุณน่ะ เริ่มฉุกคิดแล้ว และมันจะมีประโยชน์อะไร เพราะฉะนั้นระหว่างทางมันจะต้องมีการได้พูดได้คุย ได้ปรึกษาหารือกัน แต่ ด้วยตัวของเขาเป็นคนที่มีอีโก้อะ เขาจะทำแบบนั้นน่ะ มันไม่ได้ เขาจะต้อง ใช้เวลากับตัวเองก่อน กำลังคิดอยู่ว่า ถ้าตอนที่ไม่ได้คุยกันกับคุณน่ะ เขาอะจะรู้สึกถึงคุณมากขนาดไหน แล้วเขาก็จะอดทนให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ โดยเลือกที่จะ แก้ไขสถานการณ์โดย ตัวเอง แล้วก็ยังไม่ติดต่อมาหาคุณ ซึ่งถามว่ามันเป็นสิ่งที่โอเคไหม ไม่โอเคหรอก มีปัญหาก็ปรึกษาได้ มีปัญหาก็บอกได้ แต่เขาเป็นคนที่มีอีโก้ เขาจะนำเรื่องที่เขามีปัญหาแล้วมาปรึกษาคุณ เขามองว่ามันดูว่าเขาจะเป็นผู้นำไม่ได้ เขาจะดูเป็นคนไม่ฉลาดพอ หรือว่าเป็นคนที่แก้ไขอะไรไม่ได้ เรื่องแค่นี้ก็ต้องเอามาปรึกษา แต่เขาจะทำให้คุณได้รู้ว่าเขาไม่ได้มีปัญหาอะไร เพียงแต่เขาอยู่กับตัวเองเท่านั้นแหละ อันนี้แหละเขาเรียกมีปัญหา เขาทนคิดถึงคุณไม่ไหวหรอก เพราะสิ่งที่เขาทำอยู่นั่นก็คือไพ่เก้าถ้วย คิดแล้วคิดอีกปัญหาก็ยังไม่หาย คุณก็เงียบ แล้วเขาก็เงียบใส่ มันยิ่งทำให้ ไปกันใหญ่อะ จิตใจก็หดห่อเนาะ แล้วเขาก็กำลังคิดด้วยว่าถ้าเขากลับมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยปรากฏว่า คุณไม่ได้รอเขาแล้วเพราะคุณไม่เข้าใจว่าเขาหายไปไหน แล้วคุณก็มีความสัมพันธ์ใหม่หรือมีคนเข้าหาคุณเนี่ย ตอนนี้ของจริงแล้วเขาจะต้องเครียดหนักกว่าเดิมเนี่ย เขามองไปถึงในภาพนั้นแล้ว และเขาก็คิดอยู่กับตัวเองแล้วว่า ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวจะต้องมีการได้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งแต่บางครั้งอ่ะ เขาเป็นคนที่ถนัดคิดนะแต่พอจะให้ลงมือก็ทำไม่ได้สักทีหนึ่งพอจะทำมันก็ขัดกับความเป็นตัวของเขาเองเขาก็เลยเลือกเงียบอีก ไพ่พระเงียบ แล้วก็รอจังหวะว่าเฮ้ยเดี๋ยวยังไงอ่ะคุณก็น่าที่จะทักมา เหมือนกับทุกครั้งอ่ะที่เคยเกิดขึ้น แต่ตอนนี้มันไม่ใช่คุณไม่ทักคุณก็เป็น The Empress ไง ก็ในเมื่อเลือกที่จะเงียบเลือกที่จะไม่อะไรกับฉันฉันก็ให้เกียรติแล้วไงก็ดีแล้วหรือเปล่า พอคุณให้เกียรติเขาปุ๊บเขามองว่าไม่ได้จะให้เกียรติแบบนี้ไม่ได้ก็ต้องทักมาบ้างเหมือนกับแต่ก่อนเนี้ย นั่นแสดงว่ามันผิดคาดสิ่งที่เขาคิดว่าคุณจะต้องทักหาเขาแล้วเขาก็จะพูดคุยกับคุณโดยที่จะไม่ทักหาคุณก่อน เพราะเขากลัวเสียฟอร์ม มันจะไม่เกิดขึ้นนั่นก็คือเขาจะเจ็บ แล้วก็เจ็บมากด้วย จริงๆเขาเสียใจเนี่ยไง สามดาบปากโอ้ยรู้สึกไม่สบายใจเลยอะทำไมอะทุกอย่างงานก็มีปัญหาเรื่องส่วนตัวก็มีปัญหาคุณก็ยังหายไปอีก ไม่มาให้กำลังใจเลยเหรอไม่ให้เพราะว่า ตัวของคุณน่ะเครียดในเรื่องของเขามามากแล้วเป็นอย่างเงี้ยหลายครั้งแล้วพอมีปัญหาก็นิ่งหายไปแล้วก็ปล่อยให้คุณอยู่กับตัวเองหาคำตอบด้วยตัวเองหลายต่อหลายครั้งที่คุณอาจจะมีการทักถามเขาสิ่งที่ได้นั่นคืออ่านแล้วเฉยอ่านแล้วไม่ตอบแล้วบางครั้งก็เลือกที่จะไม่อ่านเลยอย่างเงี้ย มันเป็นในเรื่องของการที่ทำร้ายความรู้สึกทางอ้อมซึ่งตัวเขาเองอ่ะเขาไม่รู้เชียวหรอไพ่เจ็ดดาบคิดว่าเขารู้นะแต่เขาเลือกที่จะเป็นของเขาแบบนั้นอ่ะมันอาจจะเป็นนิสัยของเขาหรือความที่เขาอ่ะเคยติดในเรื่องของอีโก้เพราะเขาไม่เคยที่จะมีปัญหาแบบนี้มาก่อน พอมีปัญหาก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงว่าจะต้องแชร์บอกไหมคนที่ตัวเองอ่ะรู้สึกดีหรือว่าเป็นคนที่ตัวเองอ่ะมีใจให้กับเขาแต่เลือกที่จะไม่พูด ไม่กล่าวไม่อะไรอย่างเงี้ยหนทางที่ถูกต้องของเขานั่นก็คือเขาจะต้องปรับเปลี่ยนสถานการณ์ใหม่คือการที่จะต้องใจเย็นมากกว่านี้เขาเป็นคนที่เอาแต่ใจพอไม่ได้ดั่งใจก็หงุดหงิดไม่อยากพูดไม่อยากคุยไม่อยากบอกอะไรทั้งนั้นน่ะอารมณ์ไม่ดี เขาตอนเนี้ย The Moon คิดถึงคุณมากๆคิดถึงสุดๆนั่นแหละ แล้วเขาก็จะเลือกวิธีการ ไปทำงาน การหยุดนิ่งอยู่กับตัวเองอีกครั้งหนึ่ง สิ่งที่ตั้งใจไว้ว่าจะมาง้อจะเข้าหาเพราะกลัวว่าคุณจะมีใครก็หยุดไว้ก่อนเพราะคิดว่ายังไงคุณก็รอเพียงแต่คุณอาจจะยังไม่ได้ติดต่อ บางครั้งเขาก็ตีกันในหัวอย่างเงี้ยหลายครั้งอยากติดต่อแต่ก็มองว่าเดี๋ยวคุณก็ติดต่อ พอคุณไม่ติดต่อเข้าหนักๆเข้า สุดท้ายท้ายสุด เขาก็ทนไม่ไหว เพราะมันหนักเกินไปที่เขาจะแบกกับความรู้สึกตอนเนี้ยเพราะเขารู้ได้ว่า ในเรื่องราวของปัญหาชีวิต The Emperor เนี่ย ทุกคนมีทุกคนจะต้องแก้ไข แต่มันไม่ใช่ว่าจะต้องทุ่มเทกับทุกอย่าง ในเวลาเดียวกัน ให้เสร็จสำเร็จแล้วก็ทิ้งคนที่รักเขาทิ้งคนที่ใส่ใจเขาให้อยู่ตามลำพังนั่นก็คือการสร้างความทุกข์ให้อีกคนหนึ่ง ในขณะที่คุณไม่ได้ผิดอะไร ในอนาคตนั่นก็คือเขาจะเป็น The Emperor นั่นคือเริ่มคิดได้ด้วยตัวเองและ Wheel of Fortune กับ The Star เขาจะกลับมาหาคุณด้วยความรู้สึกสำนึกผิด <laughs> พร้อมให้คุณได้ลงโทษเหรอ พร้อมกับความคิดใหม่ความคิดที่ถูกต้องไปในแนวทางที่ดีแนวทางสว่างแนวทางเป็นแบบอย่างรู้ได้ด้วยตัวของตัวเองกับการที่อยู่กับตัวเองมานาน ได้แสงสว่างแล้วแบบ The Hangman อะปิ้งขึ้นมาสว่างอ๋อทุกอย่างเนี่ย มันจะดีขึ้นได้เนี่ยมันก็ต้องไปพร้อมๆกันในเรื่องราวของคนรักก็จะต้องไม่ทอดทิ้งเขาให้เขาอยู่ตามลำพังเพราะเขาก็มีความเป็นห่วงเรา เขาจะทำไง เขาจะกลับมาหาคุณเขาจะทักคุณ เพราะเขามองถึงข้อดีของคุณเยอะแยะก่อนหน้านั้นเขาอาจจะรู้สึก อึดอัดรู้สึกเป็นแบบทำไมต้องมาเฝ้าถามความรู้สึกแล้วจะไม่ต้องรู้ทุกอย่างก็ไม่พร้อมที่จะเล่าอ่ะ แต่ พอตอนคิดได้อ๋อก็เขาเป็นห่วงเราไหมอ่ะถ้าเขาไม่ห่วงเราเขาจะถามเหรอ แล้วทำไมเราจะต้องรู้สึกโมโหโกรธเขาด้วยอ่ะ ก็ในเมื่อเราก็ชอบเขาไม่ใช่เหรอ เพราะฉะนั้นตัวเราเองนั่นแหละที่ผิด ที่ไม่พูดกับเขาไม่บอกกับเขา เขาจะคิดได้นะคะภายในระยะเวลาไม่เกินจากเนี้ย1 สัปดาห์8 วัน ได้นะคะ เขาจะจบตัวตนเก่าๆตัวตนที่ไม่ได้เรื่องตัวตนที่ ไม่น่ารักตัวตนที่คิดอะไรแบบแนวสติแตกอะ ไม่ผ่อนคลายซีเรียสและสิ่งที่ได้คือไม่ได้อะไรกลับมาเลย การตัดสินใจในรูปแบบใหม่ก็คือ เขาไม่สามารถเอาคุณออกจากหัวได้ในเวลาที่เขาคิดว่าการที่เขาอยู่คนเดียวอ่ะเขาจะแก้ไขสถานการณ์ได้ดีกว่าแต่กลับกลายเป็นเขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้และสถานการณ์ในเรื่องปัญหาชีวิตของเขา เขาก็ไม่ได้แก้เพราะเขาพลังงานไปโฟกัสที่คุณไงกลับกันน่ะกับแต่ก่อนนี้ที่ตัวคุณเป็นแบบเนี้ยเพราะว่าการที่คุณ ไปติดตามเขาแล้วเขาหายไปคุณก็เครียดแต่ตอนนี้คุณเริ่มปล่อยวางคุณไม่เครียดเขาเครียดแทนเพราะฉะนั้น เขาจะต้องกลับมาหาคุณอย่างแน่นอนไม่ต้องกลัวเพราะด้วยพลังงานของความเป็น Two of Cups เนี่ยเป็นคู่รักแต่ตัวของคุณน่ะคุณดูแลตัวเองได้ดีแหละและพลังงานของคุณน่ะเป็น Queen of Wands นั่นแสดงว่าคุณมาถูกทางและกับการที่หันไปโฟกัสกับชีวิตของตัวเองและเป้าหมายของตัวเองไม่ได้ยึดติดกับเขาจนทำให้ตัวเองอ่ะ จากไม่มีปัญหาก็มีปัญหาไปด้วยไม่ใช่แบบนั้น เขามองว่า ตัวของเขาอ่ะ การหยุดนิ่งของเขาอ่ะมันทำให้เสียหายต่อคุณหลายอย่าง คุณเป็นหลายอย่างในชีวิตของเขาเพราะฉะนั้นมันจะเกิดความเสียหายตรงนี้ไม่ได้ มันจะต้องร่วมทุกข์แล้วก็ร่วมสุขกันไปนี่เริ่มคิดเป็นและสุดท้ายไพ่จะบอกว่าความสัมพันธ์นี้มันผูกพันกันมากแล้วเขาเห็นคุณค่าของคุณเขาจะเริ่มใจเย็นมากขึ้นแล้วก็มองในทิศทางของการแก้ปัญหาไปในรูปแบบของ The Magician การตระหนักรู้แล้วว่าปัญหามันมีทุก คนแล้วมันก็สามารถแก้ไขได้แต่ไม่ใช่กับการนิ่งเงียบแล้วก็ทิ้งให้อีกคนนึงจะต้องเสียใจอันนี้ผิดมันจะทำให้ตัวของเขาเนี่ยจะไม่เหลืออะไรเลยนั่นก็คือเขารู้ได้แล้วตอนนี้บอกได้เลยว่าอารมณ์ของเขาอ่ะเขาคิดถึงคุณมากด้วยไพ่เดอะมูนและเขาก็ รู้สึกว่ามันหนักเกินไปแล้วเหมือนกับแบกไม้อย่างเงี้ย ไอ้แบกเรื่องงานเนี่ยยังไม่เท่าไหร่แต่แบกความรู้สึกที่เขาเคยได้จากคุณแต่คุณไม่ได้ทำแล้วเพราะคุณมองว่าการที่เข้าไปยุ่งกับชีวิตเขามากๆแล้วเขาไม่ได้ยินดีอ่ะเราก็รู้สึกเราเสียคุณค่าตัวเราเองแล้วเราก็ไม่อยากอยู่ณจุดนั้น เนี่ยแหละมันเป็นบทเรียนที่ทำให้คนคนนี้เขาเริ่มรับรู้ได้ว่าเขาควรจะต้องมาเป็นคนรักที่ดีให้กับคุณก็คือ King of Cup ทุกคนมีปัญหาได้ ทุกคนก็สามารถแก้ได้แต่ไม่ควรจะนำปัญหานั้น มาทิ้งไว้ให้อีกคนหนึ่งจะต้องงงแล้วก็สงสัยกับการหายไป แบบ ไม่ได้ตอบไม่ได้อ่าน อย่างเงี้ยมันทำให้สถานการณ์มันแย่ลงซึ่งเขารับรู้แล้วว่ามัน เป็นสิ่งที่ไม่สมควรกระทำกับคุณอย่างมากๆด้วยไพ่ของ The Magician เขาจะแก้ไขตัวเองเพื่อคุณแล้วก็เพื่อตัวของเขาเองด้วย อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ มันน่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ครั้งนี้เนี่ยคิดว่าถ้ามันเกิดขึ้นแล้วเขาไม่แก้ไขคุณก็คงที่จะเลือก จะไปมากกว่าไหม เพราะมันขึ้นไพ่สเตงคุณอยู่ได้แล้ว มองไปที่ปัจจุบัน ถ้าเขากลับมา แล้วเขาทำให้มันดีขึ้น ไม่ทำให้จิตใจของเราเจ็บช้ำ หรือต้อง ถามกับตัวเองว่าเขาไปไหน เมื่อไหร่เขาจะกลับอะไรเงี้ย ก็ค่อยว่ากัน แต่ถ้าเขากลับมาแล้วทุกอย่างยังไม่ได้ดีขึ้น ไม่จำเป็นจะต้องให้โอกาส แต่ให้โอกาสตัวเอง ที่จะ ดึงดูดสิ่งที่ใช่มากกว่าเข้ามา แล้วก็ลบเลือนพลังงานที่ไม่ใช่ออกไปนะคะ ให้นางฟ้ามาดู ไพ่นางฟ้าบอกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันคือการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ยังไงเขาก็กลับมาเป็น reconciliation คนรักเก่าจากอดีตชาติ มีการร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย True Love แต่การกลับมามันจะต้องดีขึ้นอย่างที่บอกนะคะ ถ้าไม่ใช่ปัดตกไปเลย คนที่ใช่จะได้เข้ามาแทนที่ แค่นี้เอง <laughs> วันนี้ก็ขอบคุณมากที่มาดูดวงกับแพนนะคะ ไม่ใช่ที่มาดู Random แล้วก็ใต้สำรับเนี่ย ใต้คลิป ใต้สำรับอะไร มันจะมีปักตะกร้าไว้ ก็ช่วยอุดหนุนกันด้วย ทุกรายได้ก็นำมาหัก แล้วก็ได้ทำบุญร่วมกันด้วยนะคะ มีคลิป 1 นาที 3 นาที สมัครเป็นสมาชิกได้ถวายดอกบัว สมัครยังไง ข้างใต้ สีน้ำเงินเขียนว่าสมัครกดเข้าไป แล้วเขาจะมีรายละเอียดบอกด้วยระบบนะคะ ก็วันนี้ก็จะมาพูดประมาณนี้ เดี๋ยวในเรื่องราวของชุมชนก็เข้าไปอ่านหรือโพสต์นะคะ มันจะมีอะไรดีๆ ให้ได้อ่านกันนะคะ แล้วคลิปเก่าๆดูได้ไม่มีวันหมดอายุ เพราะว่าเป็น timeless เราจะไปกดเป็นแบบเลือกยอดนิยมไล่ลงมาดูก็ได้ หรือตามหัวข้อที่คุณต้องการหาคำตอบนะคะ หรือเก่าที่สุดก็ได้ ซึ่งไปวัดดูซิว่าแม่นไหม หลายคนก็เข้าไปดูก็บอกว่าแม่น ลองดูนะคะ มีประมาณ 4,500 คลิปอะ คิดดูสิ ไปใช้ประโยชน์ให้เต็มที่นะคะ <laughs> วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย